วันนี้ชลธิชามาเล่นที่กันทรลักษ์นะครับ
กับเรานะเนี่ยเรารู้สึกเพิ่ม
ฟังขี้ตมนะครับขี้ตมขี้ตม วันนี้น้องแอมมาเล่นที่กันทรลักษ์นะครับ ที่สวนเลยครับสวนชยานันท์ครับ กำลังจะขึ้นเวทีแล้วครับ แต่ตอนนี้ ขี้ตมเยอะมากฝนตก ทางนี้เหรอ
มันเป็นหญ้าแล้วแม่มันเป็นหญ้าแล้วมันเป็นหญ้าแล้วมันเป็นหญ้าแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้ชลธิชา มาเล่นถึงบ้านเลย
ให้น้องลงจากเวทีก่อน ไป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  ได้ไหมเนี่ย มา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  กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ญาติพี่ชัย อันนั้นพี่สาวแก วันนี้มาดูใครครับ
น้องแอมค่ะแอมชลธิชาค่ะ
ตัวจริงเป็นไง
สวยมาก น่ารักจังเลย
ไปดูไป
คนถ่ายรูปเนี่ยน่ารักจังเลย
บรรยากาศที่งานนะครับผม แฟนคลับน้องแอมเยอะมาก
มันมาตอบกันทางไปอยู่กับเขาหรือว่าจะได้หรือเขาจับได้คือบ่บอกกันแน่ ลงสตอรี่เพิ่นหักก็บ่เบิ่งแค่พอเพิ่นกินก็คือบ่ไล่ให้แน่ที่ไล่แล้วนี่คิดฮอดคักคิดฮอดแน่ใจค่ะแค่เขาเจ้านี้ไป อยู่กับเขาบ้าง
สวนทุเรียนที่น้องมาน่ะ
บอก
สวนทุเรียนที่น้องมา
คือบ่บอกเรา ไล่บ่ได้ไปจักขา
นี่แหละ เออนี่แหละ
ไหลมาไหลมาไหลมาจากข้างไหลมาไหลมาหาไหลมาจากข้างคน ทา มันแก่ทาบ่ตี จบเข้ามาเสียไปละรู้มาเซเว่นก็ได้มาหามาห้องไม่ได้ชื่นใจสักนาทีใจได้บอก โอ้ โอ้แต่ว่าคือพอแท้ โอ้นับจะเขายิ้มให้หัวใจคิดจังนี้แฮ จะควรแค่ ยา พอมีหวังอยู่บ่ คนน้องก็จังแม่น้อง ได้น้องเกินขีดแดง
เอาให้แม่เอาต้องให้แม่
มองออกไปเธอใจมาหาน้องเพลงเอาเพลงใหม่เด้อที่ต้องเอาเพลงใหม่สันผู้ก็ บอกแม่ชายคนเกิด อย่าเตะ อย่าตีว่าจะไม่เอามาพี่ เดี๋ยวมาค่ะไม่ว่าข้างอย่าเจอเขาเบอร์เพียงเบอร์ ที่ทางด้านน้องบ่ส่ง ดอกเด้ อย่าน้องบอกแต่เยย ว่าเท่านั้นจองเท่า อะไรมา สิหาใจจะได้ใจ ดึงน้องสิบอกจะได้ แต่ใจเอ่ยคิดบ่เจ้า กระจาทุแม่ ก็เป็นใจแน่แต่เก่า เห็นทุกเขาข้างสาวเท่าเด็กนะผู้ว่าผู้ว่าผู้กระแสเจ้าเริ่มบอก โอเคตกลงมาตามนั้นเนาะ ก็ จบ
เอาลงไปครับผลงานเพลงสายเดียวช่วงนี้เอาสู่ช่วงบรรยากาศความมันเพื่อซืนนะครับกับพวกเรานะครับทีมงานนะครับ
ตอนนี้น้องแอมแสดงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังไปส่งน้องแอมขึ้นรถครับ
สายหื่นกันดนตรีล่อเมียที่เผือล่องสวนอาจารย์เฮา อ่ะก่อนแต่พี่น้องย้อนความช่วยกันในรอนี่ใจเย็นๆเด้อฝนเด้อ คนรอที่ได้ ยังหาทางแพ้ ไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ขอบคุณครับ ผู้จอบลอยสิลงมา รอบ่นานดอกเด้อน้องเมียเผลอเจอกันใน
ถ่ายไหน
เพิ่งเออ
บอกพี่ชัย
ผมว่าเป็นเมียใหญ่ พี่กายเกียรติน้อง เป็นเมียอาย นั่นดังกันเทนะ เอาไผ่เจนวนโอเค คนงาม 3 2 1ไป เห็นใจคนมีเมีย เมียปัญหาทุกวันจะแบ่งปัน เวลาเหลือทำไม เธอก็รู้ว่าพี่รักเธอเพียงใด เฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่เคยกลัว เพื่อครอบครัวให้เกียรติผัวเป็นธรรมดา รอไม่นานอายสิไปหา ที่รักจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจ เหตุจังไหนพี่พาไปดูนอนหัวใจผมเอา เพื่อก่อนก่อนเมียของลูก รักเมียรักลูกยังเป็นห่วง
ไปส่งชลธิชานะครับ ดูทางเดินครับ วันนี้งานที่สวนนะครับ ที่สวนทุเรียน ภูเขาไฟกันทรลักษ์นะครับ ทางเข้ามาจะลำบากนิดนึงนะครับ